สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาเยี่ยมเพื่อนนะคะเมื่อนี้เพื่อนที่ซอยทาง
<laughs>
ซอยจุนะคะ
อืม
ตับหวานนะคะ แล้วก็
เขาก็ซอยที่เขาก็กินนี่มาสั่น
แมนมันวะ
อืม
อันนี้เพื่อนเข่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แซ่บนัวควยเรามาเยี่ยมเพื่อนนะคะเมื่อนี้เพื่อนน้ำกันตั้งแต่เขาโรงเรียนอนุบาลน้ำกันนะคะทุกคนแต่ว่าสมัยตะกี้บ่มีอนุบาลสมัยห้าไม่ปหนึ่งเลยเนาะ
แม่น
ไม่ปหนึ่ง
เอิ้นซื้อผิดซื้อถูกอยู่เฮาน่ะ
แมน สมัยตะกี้ข้างหลังบ้านนะคะ
เอาตอนใหญ่ๆเล่นมา
แมนเอาต้อนบางๆนะเพื่อนเนื้อนะ
จะไปไทยมัน ฮะ
ตับเอาเป็นยัง
บอนตับแม่
เฮาบ่ทันได้เคยกินตับจากเถื่อ
อันนี้เฮาไปล้างเบอร์
ล่างก็ได้จ้านะเตไปล่าง
ล้างก่อนนะ ล้างนี่กันนะไม่ไม่ไม่ต้องนี่กันนะ
ค่ะ เนื้อเนื้อสดๆนะคะ ทุกคน อ่าข้างล่างนี่ก็มี มะพร้าวนะคะต้นมะพร้าว พุดาดกดกนะคะมะพร้าวนะคะมะพร้าวน้ำหอมเนาะข้างๆก็ต้นมะฮุ่งนะคะ ต้นมะฮุ่งต้นมะพร้าวนะคะ เราก็กลับมาดู เพื่อนเคียงใหม่นะคะ
ซอยเนี้ยตอนนี้ไงเนาะเฮาน่ะ ซอยตอนนี้ไงเลย
ที่เพื่อนสบายใจ
อืม
ที่บ้านเฮาก็เป็นจังซี่นะคะบ้านนอกบ้านนาเฮาสบายสบายนะคะบ่มีหยังบ่สร้างเงื่อนไขเนาะ เฮาก็ยำบักหุ่งไว้แล้วนะคะ
กะจวน เมื่อเช้านี่ก็กินแล้วฮะ
เห็นบ่
อืม ตอนบางๆมันมา
แม่น
อี เขาก็เห็นโตกินนั่นยังไง
ๆบางๆแล้วเฮ็ดน่ะ
บ่
แม่น
ช่องตอนยังไง
มันส่งใหญ่ซื่อ
<laughs> บ่
เออซอยแล้วอย่าซอยมือเจ้าของนะ
บ่ เนี่ยเต้ากับบ่อยากไปนั่งตรงนี้เด้
<laughs> กล้องมนุษย์คือบ่ค่อยชัดแฮะ คือคือชัดดีอยู่คือเพื่อนเฮือนเฮามอง แม่นๆมันชัดเจนมาเย
อืม
นี่จ้ะโอ้เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เนี่ยเฮาซื้อมาแต่เมื่อเช้านี่
อืม
เฮ็ดให้เด็กน้อยกินน้ำ
เด็กน้อยกินได้อีบ่
กินได้เฮาว่าแพงเนี่ย
กินดิบน่ะ
อืม
อ๋อ
เฮาบ่ให้ลูกเฮานั่นเลย
ของแซ่บบ่ติ
แม่น
ของแซ่บจะกินได้บักหลามันดิบติแต่พ่อกับแม่กินว่าซั่น
<laughs> สมัยตะกี้
สมัยตะกี้ไปเฮากินกึนไก่เนาะแถวบ้านเฮา
อืม ตัวยีราฟบ่ลาบน้ำบ่
บ่พ่อเฮ็ดอันนี้แหละ
จูเลยเนาะ
แม่น เดี๋ยวค่อยยัง
ต้องเสียงรบกวนจังหน่อยนะเพราะว่ามันมี
เป็นหยัง
อัน เสียงซางซางมันสิมีเสียงรบกวนนะ
พี่ใส่ โอ้เสียงอันบ้านเราเป็นสร้างซ่อมนะคะบ้านร้านซ่อมข้างข้างหลังเนาะข้างหน้าอันนี้อยู่ข้างหลังนะคะ สามีเราเป็นสร้างซ่อม อืมบ่เห็นกันโดนแต่ว่ามายามใดก็สิมาหาเรานะคะถ้าซั่นเราก็ไปหา
โอ้ยบ่ได้ซื้อแล้วนะเมื่อวานเราบ่ได้แวะตลาดเราบ่ได้ซื้อบักหอยว่ะ
ฮะ
งดบักหอย
น่ะ
อืมบ่มีบักหอย
มื้อนั้นเราได้ซื้ออยู่มื้อตลาดนัดน่ะ
บ่ได้ไป
เราไปเราได้ถุงนึงเลยว่า ได้กินอยู่บ่ฮู้ <laughs> มื้อนั้นน่ะถือไป อันเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
อืม
อันนี้เราก็ฝนแล้วโอ้ยครกอย่าบอกโดนบังแสง
มันอะไรนะพวก
มันบังแสงนะคะ ทุกคนพุ่นล่ะ เนื้อสดๆนะคะ เนื้อสดๆเลยนะคะ ตับนะคะ มื้อเช้านี้เขาลองซิมอันนี้อยู่น้ำยายขวนหวานเนี่ย
แซ่บนี่ล่ะ
เกิดมาบ่เคยกินเครื่องในดิบนะคะมื้อเช้านี้ซิมแล้ว แต่ว่าส่วนมากสิกินแต่เนื้อนี่แหละ มื้อสดๆดีนะคะ ฟ้าวอั่นไปหันไปนี้มากลับมากับลวงมานี่เลย ตอนนี้ก็ มาถึงวิธีเฮ็ดแจ่วนะคะ แจ่วขี้เพี้ยเนาะเฮาก็เอาไป
อืม
เฮ็ดสุกเรียบร้อยนะคะเหม็นขี้งัวมากเลย <laughs>
<laughs>
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่นะคะ ก็จะเอาใส่ทิมมันนะ
เอากินจ้ะ
เอาทิมซะสันเฮาบ่กินอยู่เนาะ
อืม
เอาสิกินทางไหน
คือจะให้
ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่นั่นแม่พริก พริกใส่หลายกับบ่
เฮ้ยทอดกันแบบธรรมดา
พอแล้วเนาะ
อ่าปรุงแล้วนะคะทุกคนนี่ข้าวคั่วเจ้าคั่วเองบ่
อืมกลัวเอง
เมื่อคั่วคั่ว
อืมบ่ซื้อ บ่หอม
เห็นปะแค่เดียวเนาะ
อืมน้ำปลา
น้ำปลานะคะ
เดี๋ยวเราค่อยใส่อีกเนาะ
อืมมันจะเค็ม ผงผงนัวใส่แล้วนะคะ
ขวดบีเห็นปะ
อันอันนี้เติมเพิ่มความอีกนะคะ เพราะว่าข้างล่างนั้นเป็นเพียเนาะขี้เพียนะคะ ผมโซตายแล้วแล้วมา เป็นไงผักหอมซอยไปแล้ว อืม หอมหอม การเจียวม่วงไปเนี่ย
บักม่วงบ่มีนี่นุชเราบ่ได้กินบักม่วง
อันซื้อบักม่วงไว้
บ่ซื้อแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวค่อยเว้าอันท้ายคลิปกัน <laughs> ผักเข้ากับเตรียมพร้อมแล้วนะทุกคน
เอานุชตัวชิมเลย
อืมซีมึงเลยนะ
ชิมแจ่วนั่นมันจุ เดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่าให้
โอ้ยเพิ่นบอกให้ซีมแจ่วเพิ่นพี่น้อง
เอาตะเกียบป่ะตะเกียบป่ะ
บ่ว่ามือนี่ล่ะ
เอามือแล้วค่อยอัตรสชิมเบิ่งซะก่อนมันนั่นนั่นบ่
ซีม เอาใส่ข่อย เอาทางเออทางสิล่ะ พี่น้องอันนี้ซีม หอมใส่เล็กน้อยนะคะ
ให้ เออหอม ชิมแจ่วดู
อู้อันอันนี้ซีมได้ปะเนี่ย
ชิมได้
สามสิบจีบนะคะทุกคน สามสิบจีบซีมนะคะ อืม
เป็นไง
ใส่ผงนัวอีกนะ
<laughs> ใส่เองใส่เอง
เนี่ยค่ะไม่ได้นะใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
เนี่ย
ความโขมเนี่ย
ผมพอแล้ว
เอานั่นมากิ๊กเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
เอาผักหอมใส่แล้วมัน แล้วก็จะจำมาหุ้งมัน
ใส่หลายปะใส่เบิดบ่
ใส่บนรถ จะไปแพงมัน
แมงวันมาเราเลยกินเนี่ย อืม มาวันทุกคน ให้บักเอต่อให้ได้ป่ะเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะมื้อนี้เฮาสิพามากินอีหยังนั่นเดี๋ยวติดตามแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเปิดก่อน มาดูกันว่าหญิงนุชจะทำอะไร มีคนขอมาพี่นุชกินซอยจุให้เมืองไงเด้อว่าซั่นแล้ววะ นี่เลยนะคะทุกคน ซอยจุตับหวานนะคะ ตับหวานแต่ว่านุชไม่เคยกินตับดิบเด้พี่นุชไม่เคยกินตับดิบนะคะบางหันนั่นจุไปแล้วนะคะสามสิบจีบเนาะ มันมีบ่หลายนะคะ อันไปซื้อสายๆมันเบิดก่อนมีตับหวานนะคะแล้วก็ เนื้อนะคะเนื้อสดแล้วก็นี่แจ่วนะคะที่เฮ็ดบางนึงหั่นแหละ ทำบางนึงหั่นนะคะ นี่เลยนะคะ ผักสดของเขาก็ เยอะแยะนะคะอยู่ข้างๆนะคะ มื้อนี้มาเยี่ยมเพื่อนนะคะมาเยี่ยมเพื่อนอยู่นาเนาะ เถียงนาเราก็คือบ้านเลยนะคะเฮ็ดเป็นบ้านอยู่นาสิบรรยากาศก็ดีนะคะ น้องเอ๋ไปไล่ไก่ให้แล้วเนี่ย <laughs> ไก่หลายหลายพี่น้องอยู่นาเพื่อนนะคะ เพื่อนก็ต้อนรับเพื่อนเอ่อเพื่อนเข่งนะคะต้อนรับเพื่อนนุชด้วยซอยจุนะคะมา มากินน้ำกันนะคะ เนื้อใหญ่บ่
เออบ่แซ่บอ่ะ
หาโลที่หั่นก้อนนั่น มันแซ่บจ้ะมันมีรสชาติที่เราเคยกิน
อืม
อันนั้น เนี่ยมันแซ่บอยู่
ถ้าเฮ็ดสุกเฮ็ดย่างเฮ็ดผัดเฮ็ดหยังแซ่บโพด อืม มาจ้ะทุกคนมา
ผักเขาคือชีกิเดกิเลย
ผักหลายหลายพุ่นน่ะ เอามาเบิดสวน
<laughs> ดึงอันขอโทษขออภัยลำบานเสียง
<laughs>
<laughs>
มาทุกคนมามามา
จุจุ
อันทางหน้าเป็นร้านซ่อมเนาะก็เสียงดังธรรมดาบ่ดังแฮงดอก นี่
อืมหอมเลยเนาะ
แซ่บบ่
อืม
กินตำบักหุ่งซอยจุน้ำนี่แหละเท่านี้แหละบ้านเฮาสุดยอดแล้ว อืม ไก่ <laughs>
เอาร้านคือ ตำบักหุ่งปะ เอ๊ะ
เห็นแล้วแล้วมากินมันพี่น้องค่ะเพื่อนเข่งนะคะ แซ่บแซ่บ ว่าเฮียซะอย่ามาถือกล้อง
ขอโทษขอโทษ
เรารีดน้ำชาให้เพื่อนนะคะ แกข้าวไปสั่นแล้วปะนี่ ซอยจูเครื่องในเบิดแล้ว <laughs> บ่ค่อยกินดิบนะคะทุกคนไม่ค่อยกินดิบเลยนะคะทุกคน โอเคเอาน้ำเงี้ยวขนมจีนปะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเอา
เพื่อนเขียงนะคะเจียวเจียวถ้วยบักใหญ่นะคะยานมาอิ่มเนาะเฮ็ดถ้วยบักใหญ่เลย มา ซอยจุ ใส่สามสิบจีบนะ มาเข่ง
นุช
ฮะ
เดี๋ยวจะไปนั่นเดี๋ยวก็บอกกระเป๋าวางไว้ดีใช่ไหม
จักแล้ว วางสั้นเนี่ย เอาวางคือของถิ่มติ
อืม
นี่นะคะ มาเพื่อนมานั่งพี่นั่นแหละ มานั่งนะเจ้าภาพ ก็มานั่งนะคะ
เอาซ่อนให้ ตู้โตซ่อนหรอ เอาซ่อนจอบ
ตอนห้องนี่แหละเนี่ย
บ่คักบ่เอา
น่าอย่าเอาเอามือนั่นแหละ
บ่
ตะเกียบบ่
คักไปเอาว่าจะเกียบ
เอายังเอาซ่อนตรงลงไหมนะ ซ่อนมันนอก
นี่บ่
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอานี่ก็ได้เนี่ย มักซ่อนมันนอกแบบนี้นะคะบ้านเฮาเนาะ
เอา
เออนั่นแหละมามาซ้นมาซ้นกันจุนะ เดี๋ยวจะซนจุกันกับเพื่อนเข่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
มามาเราออกหลายกล้องอันนี้ได้กล้องดังๆนะคะเราออกนะคะ
นี่ยังก็
หมูเราอย่าตับพันเนื้อนะคะตามจีบพันตับ เพื่อนเข่งให้จุซ้นกันนะคะนานๆทีนะคะทุกคน เพื่อนซ้นเพื่อนซ้นนะคะมาจ้า
มันเยอะปะ
อืม
พักพัก
ผักตามลงไป อืม
แซ่บแซ่บ
อร่อยบ้าบอกเลย วันนี้มาเสียมตับของเพื่อนเขียงอยู่นะคะทุกคนแซ่บ ต้องเอามือหยิบเด้เขาจะแซ่บ
นุชเขาบอกเขาปุ้น
เอาอยู่ไหมเอาน้ำเนี่ย
เขาปุ้น อ๋อน่ะ
ไม่ไม่เข่งน้ำเนี่ยคนละอันนะ
อืม น้ำเงี้ยวเงี้ยว
<coughs> กินอัน ข้าวปุ้นนะคะมาเดี๋ยวก็พอลูกนั่นละ ข้าวปุ้นพร้อมนะคะข้าวปุ้นบ้านถ้ามันบีบเองเนาะ
บ่ได้เฮ็ดน้ำพันบ่ได้นั่นเลย
โอ้ยเห็ดหลายอย่างหลาย กินกับตำบักหุ่งไทยเอามักใส่มือเนาะ
คนอีสานกินเมื่อเด้
อืม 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 กระดาษแล้วพร้อมห้อง
มันอยากสมเลย
เฮ้ย ไม่แข็งอ่ะบ้าง อืม
ไป
ไก่ร้ายหลาย ธรรมชาตินะ ตับมันเป็นยังไงครับไม่เคยกินยักษ์เทียเกิดนะ ไม่อยากร้องความ <laughs> อย่ามันแสบ
อย่าไปกินแล้วมัน
มันสิยามมันสิยาม
สิแซ่บ
น้ำเงี้ยวกับมีนะคะเดี๋ยวชิมน้ำเงี้ยวเนาะ ใช้เลือดพร้อมใช้ตีนไก่พร้อมนะคะทุกคน น้ำเงี้ยวอันข้างภาคเหนือเนาะ อืม ได้อยู่
มันบ่ฮ้อน
โอเคอยู่
มันอุ่น
อร่อยอร่อยนะคะ ถ้ากันใส่มือกินเลย
ห้ามด่ามาได้ดิ
อืม
ด่ามาข่อยไปน้ำไปตีเลยดิ
<laughs> ไม่ได้นะดอกอันนี้ยังเนี่ยอืมมะกอก
กอก
ทำมะฮุ่งใส่มะกอกเนี่ย
อืม
สด อืมแซ่บไปเนาะ
มันอยากสมถ้าว่ามันสมมะกอก
ถือว่ามักสมป่ะ
มันกับว่ากินนั่นอยู่มันสมไรกับว่าจะ จุเลยนด
ซอยจุ
จุเลย เนี่ยบ้านเฮานี่มันแซ่บดิมันหอมมันบ่คาวอ่ะ
อืม เฮาชินกับเนื้อบ้านเฮาเดี๋ยวไปกินที่เมืองนอกบ่ได้แซ่บจังซี่เด้อ
อืม เอาแซ่
เนื้อขาใหญ่
ผักหลายหลาย
เนื้อขาใหญ่เป็นตาแซ่บเดะที่น้านุชกินน่ะ
นี่นะคะทุกคนมากินต่อนะคะมากินน้ำกัน ซิมอันนี้กันนะ ซิมที่หาเราขอกินนะ
นุช
ฮะ
เดี๋ยวก็ไปกินลองตับนะ
บ่ลองมากาลองว่ะ
อุ้ย
แต่สิลองมื้อนี้ล่ะ
อืมลองลอง
สามสิบจีบนะคะ
หอมนี่เนี่ย
อืมอร่อยนะคะอร่อย
สดเอา
<laughs> ว่าได้อยากดังปะเนี่ย
บ่แม่นเอาซ่อนบอกว่าซ่อน
บ่ได้อยากดังหยังดิดังว่าโอ้ยยายนุชเขาโรงพยาบาลมามึงว่านี่กินดิบกันใช่ไหมกินกินเนื้อกินเพี้ย อืม เอาซ่อนสดนะ
แล้วมาคนซ่อนสด
อืม
แซ่บ หอม
เพื่อนเก่งอีกโซ่ตับนะคะตับหวาน จัดไปเพื่อนเก่งอ่ะจัดไป
บอกแล้ว
เอาตัวมากตับเด้ <laughs> กรอบอยู่ได้อล่ะเนาะอันนั้นเนาะไม่ใช่ควรตัว
ไหน
อันสามสิบจีบเนี่ย
หอม ตัวว่ากินเหรอกิน
กินละมื้อเนี่ยครั้งแรกยังมา
แม่ตัวว่าหยาบอ่ะ
บ่อนแล้วบ่แซ่บนะนะนนุชว่าแล้วตัว เพื่อนเก่งอีโซ่ตับนะคะไว้ใกล้เพื่อน อืม
เห็นปะ
เห็น
แซ่บ
พูดไหนเพื่อนกัน <laughs> มากินข้าวน้ำกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนแซ่บนัวครัวหญิงนุชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
นี่ค่ะ